ทนไม่ไหวแล้วทนไม่ไหวแล้ว <laughs> ทนไม่ไหวแล้ว
มาแล้วเหรอ เอาอันนี้ก็เหลือที่เขาเสียบมาให้ดู เอ้า มันทำอะไรได้บ้าง
ฮะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าเสียงมันจะดีหรือเปล่านะ
กระเป๋ามิวยังไม่ออกมาเลยอ่ะ
ทำอะไรก่อน
ยัง
ว้า
เด้งไหมเด้งดีไหมดีเหรอ
เอ้ย
เอาสักเพลงสักเพลงนี้เอาเพลงลองเล่นสักเพลงดู
ยังไงอ่ะ อยากลองเชื่อมต่อบลูทูธอ่ะ
เอาไม่เอาสักเพลงนึงก่อนดิเอาสักเพลงนึงก่อนตีโซโล่สักเพลงนึงก่อนโซโล่สักเพลงนึงก่อนอยากรู้ว่ามันตี
ยังไงอ่ะทำไม
แล้วมันเข้ามือไหม
เดี๋ยวนะมันขยับเข้ามาได้หรือเปล่าหรือได้แค่นี้
เอ๊ะ ไม่น่าจะได้